ทำไมคนกินสมุนไพรเชิงเดี่ยว กินสมุนไพรตัวเดียวนานๆเขาถึงบอกว่าอันตรายล่ะทำร้ายตับทำร้ายไตทำร้ายปอดทำร้ายหัวใจทำร้ายน้ำเลือดน้ำเหลืองทำลายสมองนู่นนี่นั่นเคยได้ยินไหมหลายคนเคยได้ยินไหมเพราะว่าสมุนไพรเชิงเดี่ยวอะค่ะมันไม่มีสมุนไพรหลักสมุนไพรรองสมุนไพรชี้เป้าสมุนไพรต้านพิษ นะคะมันไม่มีสมุนไพรที่แบบมาช่วยสมมุติว่าคุณกินสมุนไพรฤทธิ์เย็นเย็นเย็นร่างกายเราเย็นแล้วเราไปกินแต่สมุนไพรฤทธิ์เย็นฤทธิ์เย็นกินแต่ฟ้าทลายโจรยังไม่ทันเป็นไข้เลยล่อฟ้าทลายโจรเป็นปีทุกคนระวังช็อกตายระวังหัวใจทำงานหนักระวังเลือดจาง เพราะว่าฟ้าทลายโจรมันเป็นฤทธิ์เย็นแล้วทีนี้ร่างกายเราไม่ได้เป็นไข้ไม่ได้มีอุณหภูมิสูงมากแล้วไปซัดฟ้าทลายโจรป้องกันไว้ค่ะกลัวเป็นโควิดตายก่อนเป็นโควิดค่ะทุกคนเพราะว่าคุณรู้อะไรที่ผิดไงเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้อะไรรู้ให้จริงรู้ให้ถูกรู้ให้ใช่เพราะฉะนั้นหาข้อมูลค่ะว่าการกินสมุนไพรเชิงเดี่ยวเดียวเดียวอันเดียวอันเดียวนานๆตับอาจพังได้ไตอาจเสียหายหัวใจเลือดนู่นนี่นั่นอาจจะตืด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 เพราะว่ามันมากเกินไปหัวใจขับออกไม่ได้เอ้ยไม่ใช่หมายถึงอวัยวะมันขับออกไม่ได้มันมากเกินไปมันโดนทุกวันโดนทุกวันโดนทุกวันแต่ถ้าเกิดเป็นตำรับ ทุกคนคะมันจะเลยอ่ะอ๋อแกเย็นไปใช่ไหมฉันเอาร้อนไปช่วยเฮ้ยแกไปตรงนี้เยอะเกินไปใช่ไหมฉันเอาตรงนี้ไปช่วยเฮ้ยแกไปดูแลเรื่องนี้ใช่ไหมอ่ะฉันเอาเรื่องนี้ไปช่วยมันจะมีหลักรองชี้เป้าต้านพิษค่ะหลายคนไม่เข้าใจอะไรเป้าเป้าอะไรพิษพิษไปเสิร์ชหานะคะสมุนไพรตำรับจะมีสมุนไพรหลักเราต้องการช่วยเรื่องอะไรอย่างเช่นน้ำเลือดน้ำเหลืองหลักเลยนะคะพอน้ำเลือดน้ำเหลืองดีปรับค่าเขาเรียกว่าปรับอะไรนะปรับธาตุได้ร่างกายจะไม่เป็นหวัดเพราะมัน balance ร้อนเย็นในร่างกายอันนี้คือหลักแล้วลองล่ะอ่าลองใช่ไหมอืมเอาอะไรลองดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมุนไพรอะไรที่แบบว่าอ๋อ โอเค ไปดูแลปอดสักหน่อยนึงเนาะ ไปดูแลหัวใจสักนิดนึงนะอ่ะไปช่วยให้นอนหลับสบายสักอะไรแบบนี้ค่ะนี่คือสมุนไพรรองชี้เป้าล่ะมันจะชี้เป้าเลยกินเข้าไปปุ๊บใครที่เคยเป็นเบาหวานความดันไขมันใครเคยเป็นโรคอะไรก็ตามพอกินสมุนไพรแรกๆไปสังเกตดูนะมันกระทุ้งให้เลยอ่ะซ่อนโรคไว้ในเมืองนี่อะไรเงี้ยปวดหัวเข่าเออที่ไหนได้ทุกคนเป็นเกาแล้วมันยังไม่แจ้ง สมุนไพรมันไปชี้เป้าค่ะเฮ้ยคุณมีสภาวะ เกาแล้วนะช่วงนี้ปวดเข่าบ่อยไหมอ่ะหรือว่าไม่เคยปวดเข่าเลยพอกินอันนี้เข้าไปกินสมุนไพรเข้าไปปุ๊บเฮ้ยทำให้ดูรู้ว่าปวดเข่านั่นแหละมึงเตรียมไปตรวจเกาได้เลยเห็นไหมมันไปชี้เป้าให้เพราะถ้ารอเองเป็นอีกทีมะระยะสี่มะระยะห้า บางคนบอกอ๋อกินปุ๊บรู้เลยว่าเป็นเนื้องอกจริงๆเป็นอยู่แล้วแต่มันรอให้คุณเป็นเยอะๆมันกระทุ้งทีเดียวให้คุณรู้เลยแต่ถ้ากินสมุนไพรที่ มันอันนั้นแหละเออมันชี้เป้าทุกคนมันจะไปกระทุ้งให้เรารู้เลยว่าเฮ้ยเรามีอาการผิดปกติตรงนี้นี่ว่าเฮ้ยเรามีเนื้องอกหรือเปล่าวะรู้สึกตุ๊บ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 ที่นมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนั่นแหละเขาเรียกว่าการที่กินเข้าไปแล้วมันไปชี้เป้านะคะไปชี้เป้าปุ้ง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 ต้านพิษล่ะทุกคนคะต้านพิษก็คือการขับนะคะสมมุติว่าคุณกินมากไปร่างกายคุณไม่ต้องการแล้วมันเยอะเกินไปมันจะขับออกทางเหงื่ออุจจาระปัสสาวะอะไรพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ค่ะทุกคนการกินสมุนไพรไม่ได้กินกินขนมนะคะเออต้องรู้นิดนึงนะ ไม่ต้องแปลกใจเลยค่ะว่าทำไมสมุนไพรไทยต่างชาติจึงจึงให้ความสนใจให้ความต้องการ คุณคะขนาดเราเป็นแบรนด์ตัวเล็กๆน้อยๆเป็นแบรนด์แบบกระปุกกระปี้ตะมุตะมินะคะเรายังส่งไปขายแล้วต้อง หกเจ็ดสิบ ประเทศทำไมต่างชาติทำไมคนไทยถึงเอาไปขายให้ต่างชาติได้ทำไมต่างชาติยอมรับทำไมญี่ปุ่นถึงให้ใบ certificate เราทำไมเยอรมันถึงให้ใบวางขายใบ certificate เราทำไมเราถึงมีใบอย.เยอรมันอย.เอ่อญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกานะคะสามประเทศนี้ยากสุด ยากสุดในการที่จะได้ใบ cer ใบอย.อะไรอย่างนี้นะคะแล้วทำไมเราถึงมีใบ certificate ซ้อนกันสี่ปีซ้อน ทุกคนเพราะการยอมรับในสมุนไพรเขาเข้าใจกันหมดแล้วค่ะนะคะว่ามันแตกแขนงออกไปว่าอันนี้รักษานะอันนี้ดูแลนะอันนี้กินเพื่อเอ่ออะไรอย่างเงี้ย คือทุกวันนี้คนเก่งอะนะคะคนเก่งแล้วอะ